สวัสดีเพื่อนๆชาว CompleteTV ทุกท่านนะครับ วันนี้ดิวก็ มี VGA Card ครับจาก INNO3D นะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับโดยตรงนี้ก็จะเป็นซีรีส์ iChill นะครับ VGA Card ก็เป็นของค่าย NVIDIA นะครับ GeForce GTX 560 ที่ 501 GB นะครับ DDR5 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ Overclock นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องข้างในกันเลยดีกว่าครับว่า ตัว iChill เนี่ยจุดเด่นนะครับ ก็จะเป็น VGA Card ที่ ได้รับการปรับปรุงนะครับ ในเรื่องของ Heatsink นะครับ การระบายความร้อนใหม่นะครับ มาดูกันนะครับ ด้านในก็จะมีแพ็กเกจโฟมแน่นหนานะครับ VGA Card อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ ครับผม ตัวแพ็กเกจค่อนข้างหนาแน่นครับ ด้านในก็ จะมีหัวแปลงครับ DVI นะครับ1อันนะครับ สายไฟเลี้ยงนะครับของ VGA Card 12 โวลต์ 1 เส้นนะครับ พร้อมกับสติ๊กเกอร์ iChill นะครับ Get the Fish เนี่ย1อันนะครับให้ ยกแผงนี้ออก1ชั้นนะครับ Inno ทำแพ็กเกจค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี VGA card อยู่1อันนะครับ ครับผม ด้านล่างสุดจะมีแผ่น driver อยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ เรามาดูทีละอย่างกันนะครับ นี่ก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่มากับกล่องนะครับ ก็จะมีนะครับ Inno Graphic Card Manual นะครับ อยู่ด้านในนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ทั้งแบบ Multi GPU Single GPU นะครับ SLI นะครับ ก็คือเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ รวมถึงการลง driver ต่างๆนะครับ แล้วก็ Inno นะครับ ก็ยังได้ แถมนะครับ 3D Max 11 นะครับ มาให้ด้วย freeware นะครับ ราคา 19 เหรียญนะครับ 1 ชุดนะครับ ตรงนี้ ฟรีนะครับสำหรับคนที่ซื้อ VGA Card รุ่นนี้นะครับ อีกแผ่นนะครับก็แพ็กเกจน่ารักเก๋ไก๋ดีนะครับ ก็จะเป็นแผ่นคู่มือ driver นะครับของ การ์ดรุ่นนี้นะครับ แถมมานะครับ ครับผม มาดูรายละเอียดตัวการ์ดกันต่อดีกว่านะครับ A card นะครับ ก็จะเป็น GTX 560 นะครับ แรม1 กิกนะครับ core mem ของเขานะครับ ก็คือความเร็วของ core 880 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ shader ก็ speed อยู่ที่ 1,760 เมกะเฮิรตซ์นะครับ shader unit นะครับ ก็อยู่ที่ 336 unit นะครับ Memory ก็เป็นนะครับ GDDR5 นะครับ ความเร็ว 4,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความจุเต็มๆก็1กิกนะครับ Memory Bandwidth นะครับ หรือว่า bus wide ของ Memory ก็คือของ RAM นะครับ 256 บิตนะครับ เนี่ยครับการ์ดตัวใหญ่ สะใจไหมครับ sink ค่อนข้างหนานะครับ กินประมาณ2สล็อตกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ iChill นะครับพัดลมค่อนข้างใหญ่ครับผม รอบ speed สูงสุดนะครับ ก็ประมาณ 3,500 RPM นะครับ ตัวนี้ก็ปรับรอบตามอุณหภูมินะครับ สังเกตได้ง่ายก็คือ heat pipe ของ heatsink รุ่นนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งหมดนะครับ ส่วน heat pipe นะครับ heat pipe นี่ ก็จะมีอยู่ 4 ท่อยาวนะครับ เป็นทองแดงชุบ นิกเกิลนะครับ ให้เงานะครับ ฟินเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งใบนะครับ ขนาดของ ความยาวของ heatsink นี่ก็เท่ากับตัวการ์ดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ย Inno ก็ ใส่ plate ตรงนี้นะครับ back plate ตรงนี้ก็คือระบายความร้อนให้กับ memory ด้วยนะครับ สังเกตใกล้ๆก็จะเห็นได้ว่ามีแผ่น plate อลูมิเนียมครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ตัวการ์ดเลยนะครับ จนถึงตรงนี้เลยครับบาร์นะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับกับ back plate ด้านใน ก็ป้องกันการ์ดงอนะครับ เพราะว่า heatsink ใหญ่ขนาดนี้อาจจะ ทำให้การ์ดเนี่ยงอได้นะครับ Inno ก็ทำบาร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นน็อตยึด heatsink นะครับ ก็ ค่อนข้างแน่นหนาครับผม 4 จุดด้วยกันนะครับ VGA นะครับก็เป็น PCB สีน้ำเงินนะครับ ฟ้าน้ำเงินนะครับ ทั้งใบเลยนะครับโนก็ออกแบบดีไซน์การ์ดเองทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับใส่ไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับ การ์ดรุ่นนี้นะครับ GTX 560 ตัวนี้ของ Inno ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับ 6 pin จำนวน 2 ชุดด้วยกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับใหญ่สะใจไหมครับ ผมว่ามันอลังการมากเลยครับ ส่วนช่อง Output นะครับ ก็จะเป็นแบบ Dual DVI นะครับ 2 อันนะครับ Display นะครับ พร้อมกับ Mini นะครับ Mini HDMI 1 ชุดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัวการ์ดนะครับ ครับ ก็มาดู เทคนิคการทำความสะอาดของ Inno iChill GTX 560 ตัวนี้นะครับ ก็เขาได้ออกแบบมาให้เรา สามารถนะครับถอดพัดลมออกมาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เพียงแค่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีคลิปล็อกพัดลมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับ เราค่อยๆแงะออกนะครับ จาก heatsink ครับ อาจจะแข็งหน่อยนะครับ แต่เราแงะจากด้านหลังตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แกะออกแล้วปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวด้านหน้าจะหลุดออกเองนะครับ นี่ครับ ขึ้น ตรงนี้เวลาเราใช้งานไปสักพักอาจจะมีฝุ่นเกาะใช่ไหมครับ ก็สามารถเอาแปรงปัดได้นะครับ ตัวพัดลมตรงนี้ครับ ก็สามารถถอดออกอย่างง่ายดายนะครับ โดยค่อยๆดันออกนะครับ แบบนี้ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายออกได้ทั้งสองตัวนะครับ นะครับแบบง่ายๆนะครับแค่นี้เราก็สามารถทำความสะอาดทั้งพัดลมนะครับและแกนพัดลมได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยถ้าการใช้งานไปนานๆอาจจะทำให้ มีการฝืดนะครับอาจจะมีฝุ่นอัดเข้าไปนะครับอาจทำให้พัดลมเนี่ยหมุนช้าเราก็สามารถเอาจระบีอัดเข้าไปได้นะครับทำความสะอาดนะครับ ลูกปืนของเขานะครับด้านในนะครับ นี่ก็เป็นการออกแบบที่ทำให้เราทำความสะอาด นะครับพัดลมนะครับได้สะดวกขึ้นนะครับส่วนการใส่คืนนะครับก็แค่กดลงไปเบาๆนะครับ ให้ดังแก๊ปนะครับสังเกตแค่นี้ครับ นะครับ ใส่ก็ต้องดูร่องด้านหน้าก่อนนะครับจะมีกรอบอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีใส่ไว้ตรงฟิล์มด้านช่องแรกนะครับฝั่งแรก แล้วค่อยกดนะครับ ใส่ด้านหลังทีหลังนะครับ แค่นี้ครับ กดลงแก๊ป ล็อกเรียบร้อยเช็คดูดีๆนะครับจะได้ไม่หลุดออกมานะครับ ด้านหน้าครับเช็คดีๆครับผม สังเกตว่า มันจะมี บากล็อกตรงนี้ไว้ตรงแรกนะครับผมก็จะไว้ในฟินแรกเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ครับสำหรับ การทำความสะอาดนะครับสามารถถอดได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมดูนะครับว่าการรุ่นนี้ครับรุ่นกลางๆของ NVIDIA เล่นเกมในยุคสมัยนี้ครับไหลลื่นหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงทดสอบนะครับ VGA card จาก Inno นะครับในรุ่น iChill นะครับเป็นการ์ดของ NVIDIA GTX 560 นะครับ Memory ก็1 GB นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Overclock ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ การ์ดรุ่นนี้ครับจะเล่นเกมนะครับในโหมด Full HD นะครับ 1080 เนี่ยเกมหลายๆเกมใหม่ๆในช่วงนี้นะครับเกมไหนเป็นยังไงบ้างเฟรมเป็นยังไงนะครับเริ่มจากเกมของ Metro นะครับ2033 ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับรายละเอียดอยู่ที่ 1920 x 1080 นะครับ Very High นะครับเลข11นะครับ AA นะครับ ปรับธรรมดาไม่ลบ 4x นะครับ เพราะว่าลบเนี่ยเกมนี้จะค่อนข้างกินสเปคสูงเพราะใช้ฟิสิกส์ด้วยนะครับ ก็จะกระตุกนิดหนึ่งนะครับแต่ก็พอเล่นได้ครับเฉลี่ยประมาณ30 เฟรมนะครับ AA นะครับ ส่วน AF ก็ประมาณ 16x นะครับ เดี๋ยวลองดูในเกมกันนะครับ เกมนี้ค่อนข้างใช้ทรัพยากรเยอะเหมือนกันนะครับ ครับเฉลี่ย20 กว่าเฟรมนะครับ แต่ก็พอเล่นได้ครับลื่นครับ 30 เฟรม แต่ถ้าเจอคนหนักๆก็จะกระตุกหน่อยนะครับ อาจจะปรับภาพลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ วัตต์ใช้งานนะครับ 300 กว่าวัตต์นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องเราก็ i7 นะครับ 26K clock 5 กิกนะครับ ถ้าเจอภาพหนักก็เหลือ 16 เฟรมนะครับ เพราะควรเยอะมากละเอียดเกมนี้ ถ้าอยาก นะครับ smooth กว่านี้ก็ต้อง burn การ์ดครับ SLI เท่านั้นครับ เกมนี้ ครับผมต่อมาเราก็จะมาทดสอบเล่นเกม Crysis นะครับกับ GTX 560 จาก Inno นะครับ ในรุ่น iChill นะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ปรับในโหมดนะครับ 1920 x 1080 เหมือนเดิมนะครับ Full Screen พร้อม VSync นะครับ ส่วน System ก็ปรับ Ultra High เรียบร้อยแล้วนะครับDirectX 11 Enable นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ Detail อีกนิดนะครับ ตรงหน้า Advanced นะครับ ให้ชัวร์เป็น Ultra High จริงๆครับ High Res Texture นะครับ Yes นะครับ Monitor เบอร์ผมปรับแค่ Medium พอนะครับ เพราะมัน ภาพมันจะเบลอเกินนะครับ โอเคครับ จะลองดูเฟรมเล่นนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ นี่แค่ 560 นะครับ ไม่ใช่ตัว TI นะครับ ตัวธรรมดาก็สามารถเล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นแล้วนะครับ สบายสบายครับ รายละเอียดภาพในเกมนี้ก็ ถ้าทำไปได้ 11 นะครับ สังเกตว่า ภาพจะสวยกว่าเดิมนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะรายละเอียดตรงพื้นผิวนะครับ กับแสงเงานะครับ เลข 11 จะทำได้ดีกว่าเลข 9 ที่เป็นตัวเดิมของเกมนะครับ รายละเอียดเก็บค่อนข้างดีครับเกมนี้ ก็เป็นตัวอย่างเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ทดสอบการ์ดนะครับ เพราะ Crysis ก็ถือว่าเป็นเกมระดับ Engine ระดับแนวหน้านะครับ ในการพัฒนาเกม ตั้งแต่ CryEngine 1 2 นะครับ 3 นะตอนนี้ เดี๋ยวนี้ก็ทำออกมาให้ การ์ดกับเกมค่อนข้างเข้ากันได้ดีนะครับ เพราะว่าการ์ดแค่ระดับกลางเดี๋ยวนี้ก็สามารถเล่น Crysis Direct 11 ลื่นนะครับ 30 up อย่างเงี้ยสบายๆครับ แค่การ์ดรุ่นนี้ก็เล่นเกมได้เกือบทุกเกมครับในปัจจุบันนะครับ
Prophet, listen to me.
เกมดังๆต่างๆ ก็เล่น
I don't know if you can hear this, but they're coming for you.
สบายครับหายห่วง
You have to find those Marines.
30 เฟรม เล่นเกมนะครับก็ประมาณ 300 กว่าวัตต์นะครับ i7 26K นะครับ at 5 กิก แรม Corsair 8 กิกนะครับ ตัว Vengeance นะครับ 8 กิก 2 ชุดก็ 16 กิกนะครับ รวมนะครับ บัส800 CL4 ครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดสอบเกม Race นะครับ ก็ปรับรายละเอียดที่ Full HD เหมือนเดิมนะครับ 1920x1080 นะครับ แล้วก็ส่วนลดรอยหยักผมก็ปรับเต็มสูบนะครับ 16x นะครับ เฟรมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 60 เฟรมนะครับ ข้างล่าง GPU Transcode นะครับ ก็ enable ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเล่นเกมลื่นหรือเปล่านะครับสำหรับ GTX 560 ตัวนี้นะครับ Inno เฟรมก็ประมาณ 60 เฟรมนะครับ เกมก็ detect VSync ไว้อัตโนมัตินะครับ รายละเอียดเกมโดยรวมก็การ์ดก็ทำได้ดีนะครับ ไม่มีหนืดนะครับ เฉลี่ยเฟรมก็ 60 นะครับ ใกล้ๆนิดนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ สุดยอด เนี่ยครับ สบายๆครับสำหรับเกมนี้